ความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ เกิดขึ้นกับผู้คนจำนวนมากในปัจจุบัน นอกจากความเครียด ความวิตกแล้วเนี่ย ก็คือความเหงา ความเหงา ความรู้สึกอ้างว้าง หรือรวมไปถึงความรู้สึกว่างเปล่าเลยก็ได้ คนเราเนี่ย ธรรมดาจะมีความรู้สึกเหงา ก็เมื่อเราได้ไปอยู่ที่ที่ นะแปลก ไม่คุ้นเคย ยิ่งไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะ หรือว่าไปอยู่ต่างจังหวัดไกลๆที่กันดาร หรือบางคนนะมาอยู่วัดเนี่ยใหม่ๆเนี่ย มันจะรู้สึกเหงา อาจจะเป็นเพราะว่าไกลบ้าน อาจจะมีความรู้สึกคิดถึงบ้าน เพราะว่าบ้านเนี่ยมันเป็นที่ที่ เรารู้สึกคุ้นเคย แต่พอไปอยู่ในที่ที่เรา ไม่รู้สึกว่าเป็นบ้าน แม้ว่ามันจะสบาย แต่ว่าพอ ผ่านไปสักพักก็จะรู้สึกเหงา นั้นพอได้กลับบ้านเนี่ยนะความรู้สึกเหงาก็จะหายไป แต่ว่าหลายคนเนี่ย แม้ว่าได้อยู่บ้านแล้ว มันก็ยังเหงาอยู่นั่นแหละ อาจจะหายเหงานะเวลา เปิดโทรทัศน์ เล่นวิดีโอเกม หรือว่า เล่นโทรศัพท์มือถือ แต่พอดูจน พอดูไปดูไป เล่นไปเล่นไปมันก็เกิดความเบื่อ พอเบื่อแล้วก็เหงาอีกนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่า อยู่คนเดียว ในบ้านนั้น ถ้าเกิดว่ามีคนอื่นอยู่ด้วย มี พ่อมีแม่มีครอบครัว มีคนรักมีลูก ก็จะรู้สึกหายเหงา หรือว่ามีเพื่อนนะร่วม ห้องนะ ร่วมหอ ไอ้ความเหงาก็จะ หายไป แต่หลายคนเนี่ยก็ ยังรู้สึกเหงาอยู่นั่นเองนะ เป็นความเหงาที่ บรรเทาไม่ได้แม้ว่าจะมีคนอยู่ ใกล้ๆหรือว่าแม้อยู่ท่ามกลางผู้คน มากมายเช่นอยู่ท่ามกลางฝูงชน นี่เป็นเพราะอะไรนะ ก็เป็นเพราะว่า คนที่อยู่รอบตัวเนี่ย เขา คิดไม่เหมือนเรา หรือว่ามีอะไรที่ไม่เหมือนเราเช่น ต่างภาษา ต่างศาสนา หรืออาจจะต่างสีผิวหรือแม้กระทั่ง ต่างความคิดความเห็น เดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะนะ อยู่ในบ้านเดียวกันแต่ไม่รู้สึกอบอุ่นเท่าไหร่เพราะว่า คิดไม่เหมือนกัน นะโดยเฉพาะความคิดในทางการเมือง แต่ถ้าเกิดว่าได้อยู่ใกล้กับคนที่ คิดเหมือนกัน มีพูดภาษาเดียวกัน นับถือศาสนาเดียวกัน หรือว่าคอเดียวกันเนี่ย คนจะรู้สึก หายเหงา นั่นจึงไม่แปลกนะที่ คนทุกวันนี้เนี่ย ชอบไปร่วม รายการที่เรียกอีเวนต์ ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับ ความบันเทิง เช่นคอนเสิร์ต หรือว่าอีเวนต์ ทางการเมือง เช่นมีการชุมนุมกัน ไอ้คอนเสิร์ตเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็เรียกว่าทั้งหมดเลยไม่ใช่ส่วนใหญ่เนี่ย ที่ไป ฟัง ไปดูไปชมเนี่ยก็เพราะว่า ชอบดารา ชอบนักร้องคนเดียวกันชอบวงดนตรีวงเดียวกัน พอได้อยู่ใกล้หรืออยู่แวดล้อมด้วยคนที่ มีรสนิยมเหมือนกัน มันก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมา หลายคนไป งานแบบนี้เนี่ยทั้งที่ค่าตั๋วก็แพง ก็เพราะว่า จะได้เจอเพื่อน ซึ่งที่จริงก็ไม่รู้จักหรอก แต่ก็รู้ว่า รสนิยมเดียวกันคอเดียวกัน หรือว่าไป ชมฟุตบอลนะ เพราะว่าเชียร์ทีมเดียวกัน นะ ไปแล้วมันรู้สึกอบอุ่นใจ เหมือนมีเพื่อน ทั้งที่รอบตัวเนี่ย ไม่รู้จักกันเลย แต่มันก็เกิดความอบอุ่นใจ ในความรู้สึกแบบนี้มันก็ทำให้หายเหงาได้ อันนี้ก็รวมถึงไปร่วมชุมนุมทางการเมืองด้วยนะ หลายคนเนี่ยยอมไปตากแดดตากฝน บางทีก็ ไป นอนกลางถนนหรือว่าอยู่จนดึกดื่นยอมลำบากลำบน เพราะว่า มันให้ความรู้สึกร่วม นะได้เจอเพื่อนคอเดียวกัน นะเห็นหน้าก็ยิ้มแย้มให้กัน เพราะว่าความรู้สึกแบบนี้เนี่ยหาไม่ได้ในบ้าน เพราะว่าที่บ้านนี่ คิดไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูก หรือว่าสามีภรรยา หรือพี่น้องนะ อยู่บ้านเดียวกันแต่มันรู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว แต่พอไปร่วมชุมนุมทางการเมืองโอ้คนคอเดียวกัน ใส่เสื้อสีเดียวกันพูดภาษาเดียวกัน รู้สึกอบอุ่นใจ บางทีก็ยอมนะเสียเงินเสียทองไปซื้ออาหารไปแจก มันเกิดความสบายใจ อันนี้ก็ส่วนนึงก็มีแรงผลักนะ จากความรู้สึก เหงาว้าเหว อันนี้รวมไปถึง ไปร่วม นะ งาน ทางศาสนานะ มีหลายวัดทีเดียวนะที่ ผู้คนนิยมไป ไม่ใช่เป็นพันบางทีเป็นหมื่นเลยนะ พอไปแล้วรู้สึกว่าได้อยู่ในครอบครัวเดียวกัน นะเสื้อก็ใส่เหมือนกัน นะ แล้วก็มี มิตรมี คนรู้จักมากมาย บางทีอาจจะไม่ได้สนใจศาสนามากนะแต่ว่า มันเป็นที่ที่ตัวเองจะได้พบกับครอบครัวหรือที่เรียกว่าชุมชนนะ ได้ไปอยู่ร่วมชุมชนเดียวกัน มันก็รู้สึกอบอุ่นใจ ปรากฏการณ์แบบนี้เราเห็นได้มากขึ้นเรื่อยๆนะ คือที่เราอีเวนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ทางดนตรีทาง บันเทิง ทางกีฬา ทางการเมืองศาสนา แต่พอกลับมาบ้านมันก็เหงาอีกนะ หลายคนเนี่ย พอเจอความเหงาแบบนี้ก็ไม่ไหว ทำไงจะหายเหงา บางคนก็เลือกที่จะ ฉันยังไม่มีคู่ครอง ฉันก็ไปหาคู่นะ จะได้หายเหงา แล้วบางคนนะทั้งที่ คู่ครองนี่ เอารัดเอาเปรียบนะเห็นแก่ได้ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ชายเนี่ย มีแฟนแล้วแต่ว่าก็ยังเจ้าชู้ ปฏิบัติกับแฟนของตัวเองเนี่ย ยังไม่เคารพ ชอบไป หาเศษหาเลยกับผู้หญิงคนอื่น ฝ่ายผู้หญิงนี่ก็รู้นะ เคยมีหลานคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้เคยมี ตอนนี้ยังเป็นหลานอยู่ ก็ได้แฟนที่ไม่ดี เป็นผู้ชายซึ่งเห็นแก่ตัว ไม่น่าคบ เจ้าชู้ ใครๆก็แน่เธอเนี่ยเลิกซะอย่าไปคบกับเขาเลย แต่เธอก็บอกว่า ทำไม่ได้นะเพราะว่า ทนอยู่คนเดียวไม่ได้ ถ้าไม่มีเขาเป็นแฟนเป็นคู่ครองแล้วจะอยู่ยังไงนะ อันนี้เรียกว่า ยอมทนนะยอมทนกับ ผู้ชายคนนี้เพื่อจะได้บรรเทาความเหงาความอ้างว้าง ซึ่งมันก็คงจะเป็น ทางออกทางเลือกหรือวิธีการของ นะคนจำนวนไม่น้อย แต่หลายคนก็ อาจจะไปใช้วิธีเที่ยวสนุกสนาน เพื่อจะได้ลืมความเหงา เดี๋ยวนี้มันก็มีแหล่งบันเทิงเยอะซะด้วย ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์หรือว่าบางทีก็ไปเที่ยวห้าง มันจะได้หายเหงา หรือว่า ไปหาอะไรมาเติมเต็ม เพราะว่าความรู้สึกเหงาเนี่ยมันอาจจะเกิดจากความรู้สึกพร่องก็ได้ มันไม่ใช่เพราะว่าขาดเพื่อน ไม่ใช่เพราะว่าขาดคนรู้ใจ บางทีมันลึกไปกว่านั้นก็คือ มันมีความพร่องในจิตใจความรู้สึกพร่องเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึก อ้างว้างนะ ว่างเปล่า คนเราเนี่ยพอมันมีความรู้สึกพร่องเนี่ย มันก็ต้องอยากหาอะไรมาเติมเต็ม ความสนุกสนานหรือว่า ทรัพย์สินเงินทอง นั่นนี่ก็เป็นทางออกของคนจำนวนมาก พอมีความทุกข์เราก็ไม่รู้ว่าความทุกข์นั้นเรียกว่าอะไร บางทีก็นึกว่าเป็นนะ ความ ไม่สะดวกสบาย แต่ที่จริงมันอาจจะคือความพร่อง ก็พยายามไปหาอะไรมาเติมเต็มหาเงินหาทอง เพราะคิดว่าเมื่อมีเงินมีทองแล้วมันจะช่วยถม ความรู้สึกพร่องเนี่ยให้หายไปทำให้ชีวิตมันเติมเต็มได้ อันนี้ก็เป็นอาการของคนจำนวนไม่น้อยเลยนะ นั้นเราจึงเห็นคนมากมายนี่ ไล่ล่าหาเงินกันในอย่าง เต็มที่ คล้ายกับที่พูดเมื่อวานเนี่ยนะ คนที่ พยายามวิ่งหนีวิ่งให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้หนีเงา ไอ้เงาก็คือความทุกข์ วิ่งไล่ล่าหาความสุข เพื่อว่าความทุกข์มันก็จะได้หายไป แต่ว่าหามาเท่าไหร่หามาเท่าไหร่มันก็ ยังรู้สึกพร่องอยู่เหมือนเดิม อันนี้แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ เป็นเพราะเขาพร่องเงินพร่องทองนะหรือขาดเงินขาดทอง แต่ขาดบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญในจิตใจมากกว่า เคยอ่านบันทึกของ อดีต ผู้นำชาวฟิลิปปินส์นะ เฟอร์ดินานด์มาคอสเนี่ยซึ่งเคยเป็น ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในฟิลิปปินส์เมื่อ50ปีที่แล้ว แกเขียนได้ตรงไปตรงมาดีนะบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในประเทศ ผมมีทุกอย่างที่ใฝ่ฝัน คือมีทรัพย์สมบัติมากมาย นะมีภรรยาที่น่ารักมีลูกที่เฉลียวฉลาด ที่จะสืบทอดวงศ์ตระกูลได้แล้วก็มีชีวิตที่สะดวกสบาย ผมมีทุกอย่าง แต่ก็ยังรู้สึกไม่พึงพอใจในชีวิต มีทุกอย่างแต่ว่า ข้างในเนี่ยมันพร่องข้างในมันกลวงข้างในมันว่างเปล่า ถามว่าเป็นเพราะอะไรนะ ก็คงเป็นเพราะพร่องความสงบมาไม่ได้พร่องทรัพย์สมบัติไม่ได้พร่องอำนาจ ไม่ได้พร่องเพื่อนแต่ว่าพร่อง ความสงบในจิตใจ มาคอสนี่เป็นประธานาธิบดีที่ครองอำนาจยืนยาวมากนะ10 กว่าปีเกือบ20 ปี แต่ตอนหลังก็ถูกประชาชนขับไล่นะ แล้วก็ตอนหลังก็ไปตายอย่างน่า สงสารนะในประเทศอเมริกา แต่ก็ไม่ได้ทุกข์ตอนที่เขาหมดอำนาจนะตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาก็ ยังมีความทุกข์นะทั้งที่มีอำนาจมาก มีความพร่องในจิตใจ โดยที่ไม่รู้ตัว เขารู้แต่ว่าเขาไม่พึงพอใจในชีวิต ความพร่องที่ว่าคือความพร่องความสงบ อันนี้เป็นมากนะ คนที่มีเงินมากมายมีสมบัติมากมายมี อำนาจมากมาย แต่รู้สึกว่า มันไม่เคย เติมเต็มรู้สึกเต็มอิ่มสักที ไปหลงคิดว่าเป็นเพราะเรายังมีน้อยไปยังมีไม่พอ แต่ที่จริงแล้วเป็นเพราะเรายังสงบไม่พอมากกว่า ไอ้ความสงบในจิตใจเนี่ยมันจะมาได้อย่างไรนะ วิธีการพื้นฐานเลยนะก็คือการที่เรามี สิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในจิตใจ คนเราเนี่ยถ้าหากว่ามีเครื่องยึดเหนี่ยวในจิตใจนะ โดยเฉพาะสิ่งที่ เรานับถือว่ามี ฤทธานุภาพ นะหรือว่าสูงส่งกว่าเราเนี่ย เช่นพระเจ้า เทวดา หรือว่า พระรัตนตรัยเป็นต้นเนี่ย เราจะรู้สึกอบอุ่นใจนะ มันก็ทำให้ เกิดความ มั่นคง และทำให้ความรู้สึกว่างเปล่านะมันบรรเทาลงได้ อันนี้พระเจ้าก็ตรัสไว้เองเลยนะ บุคคลใดที่ไร้สิ่งเคารพ ไม่มีสิ่งนับถือ บุคคลนั้นย่อมอยู่เป็นทุกข์ นะ อันนี้ชัดเจนนี่เลยนะ คนเราถ้าไม่มีสิ่งเคารพ ไม่มีสิ่งนับถือเนี่ย นะย่อมอยู่เป็นทุกข์ก็คือมีความรุ่มร้อนในจิตใจรู้สึกว่างเปล่ารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึก อาจจะเรียกว่าเหงาเลยก็ได้นะ แต่พอมีสิ่ง ยึดเหนี่ยวในจิตใจ โดยเฉพาะที่เรานับถือว่ามี คุณวิเศษหรือว่ามี ฤทธานุภาพนะสามารถจะดลบันดาล ปกป้องรักษาเราได้เนี่ยเราก็รู้สึกอบอุ่นใจ หรือว่ามีครูบาอาจารย์ที่เรานับถือว่า นะเป็น บุคคลพิเศษ เช่นอาจจะนับถือว่าเป็นพระอรหันต์ ยิ่งถ้าท่านให้ พระเครื่องให้ รูปเคารพ นะ ยิ่งรู้สึก อบอุ่นใจนะมันก็ช่วย ทำให้ความเหงาความว่างเปล่าเนี่ยมันบรรเทาลงได้ แต่พอเจอความทุกข์เข้านะ เจอความพลัดพรากสูญเสียเจอ ความเจ็บความป่วยบางทีก็เอาไม่อยู่นะ หรือบางที พอชีวิตมัน ไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังเนี่ย มันก็รู้สึกอ้างว้างขึ้นมา อันนี้อะไรที่จะมาช่วยได้นะที่จะมาเป็น สิ่งที่นำความสงบมาให้กับจิตใจที่ดีกว่า เพียงแค่มีสิ่งเคารพนับถือเนี่ย อันนั้นก็คือการที่ เรารู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่านะ คนเราถ้าได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า สิ่งที่มีความหมาย มันก็ช่วยทำให้รู้สึกว่ามีความสุขจิตใจเกิดความสงบเย็นขึ้นมา คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยมีเงินมีทองมากมายนะแต่ว่า เอาแต่เสพสุข แล้วถึงวันหนึ่งก็รู้สึกว่ามันชีวิตมันว่างเปล่า อย่างที่เคยเล่าเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยหน้าตาก็ดีสะสวย ร่ำรวย แต่ว่าสีหน้าไม่มีความสุขเลย มาหาจิตแพทย์ เพราะเธอรู้สึกว่าชีวิตเธอว่างเปล่า นะ ไม่มีความสุข จนกระทั่งบางทีไม่รู้จะอยู่ไปทำไม แล้วก็มีความคิดที่จะฆ่าตัวตายก็เลยมาหาจิตแพทย์ จิตแพทย์ก็เลยแทนที่จะให้ยานะ ก็กลับแนะนำว่าอยากให้เธอฟังเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะ แล้วหมอก็เรียก คุณป้าคนหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานทำความสะอาดมา ว่าช่วยเล่าเรื่องราวคุณป้าให้ฟังหน่อย คุณป้าก็เลยเล่าว่าเนี่ยเมื่อ ปีที่แล้วเนี่ยสูญเสียสามีซึ่งอยู่กันมา40ปี สามีป่วยเพราะมาลาเรีย มาลาเรียนี่เป็นโรคคนจนนะ แล้วก็ตายเพราะมาลาเรีย ไม่กี่เดือนต่อมาลูกคนเดียวลูกชายคนเดียวก็ตายเพราะอุบัติเหตุ เสียทั้งสามีเสียทั้งลูกในเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยโอ้ ชีวิตนี่เหมือนกับไม่เหลืออะไรเลยนะ เศร้าโศกเสียใจ หมดอาลัยตายอยากกับชีวิตไม่รู้จะอยู่ไปทำไมรู้สึกเชื่อมันไม่มีคุณค่า เพราะไม่เหลืออะไรอีกแล้ว แล้วต้องคิดถึงการฆ่าตัวตาย แต่วันหนึ่งเนี่ยขณะที่เธอเดินกลับบ้านหลังจากที่เลิกงาน ก็มีแมวผอมโซตัวหนึ่งมัน วิ่งตามเธอมา จนถึงหน้าบ้าน เธอเห็นว่าข้างนอกมันหนาว แล้วก็มันก็ผอมโซซะด้วยนะก็เลยอุ้มมัน เข้ามาในบ้านแล้วก็ รินนมให้มันกินนะโอ้มันก็เลียนมจนหมดเลยนะ พอมันเลียนมหมดมันก็มีความสุขมันก็มา พันแข้งพันขาเธอ เธอเห็นเธอก็อดยิ้มไม่ได้ แล้วตอนนั้นเธอก็เอ๊ะขึ้นมาในใจเพราะว่า เธอยิ้มไม่ได้เนี่ยมานานหลายเดือนแล้ว ทำไมวันนี้ถึงยิ้มได้ ก็เลยพบว่าเป็นเพราะ ช่วยเหลือแมวตัวนี้ เธอก็เลยคิดต่อไปว่าเอ๊ะถ้าการที่ฉัน ช่วยแมวตัวนี้ ในเมื่อการช่วยแมวตัวนี้ทำให้ฉันยิ้มได้การช่วยคนอื่น ที่เขาเดือดร้อนน่าจะทำให้ฉันมีความสุข ด้วยเหมือนกันนะ วันรุ่งขึ้นเธอก็เลย นะไปเยี่ยมเพื่อนที่ป่วยแล้วก็เอาขนมปังไป ให้ด้วยเพื่อนก็ดีใจ ยิ้ม เธอก็ยิ้มเลยนะเห็นเพื่อนมีความสุขเธอก็ยิ้มแล้วมีความสุขด้วย แล้วเธอก็พบว่าโอ้การช่วยคนมีความสุขก็ทำให้เรามีความสุข นับแต่นั้นมาเธอก็เลย ตั้งใจทุกวันนะจะไปช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อน แล้วเธอทำอย่างที่ตั้งใจจนกระทั่งในสุดเธอก็ หายโศกเศร้านะกลับมามีความสุขเหมือนเดิม แต่ก่อนกินไม่ได้นอนไม่หลับเดี๋ยวนี้นอนหลับสบาย พอ คุณป้านี่เล่าเรื่องนี้เสร็จเนี่ยผู้หญิงคนนี้แกก็อึ้งเลยนะ เพราะว่า ผู้หญิงคนนี้เธอมีทุกอย่างนะ ที่เงินซื้อได้นะแต่สิ่งที่ เงินซื้อไม่ได้ก็คือ ไอ้ความสุขที่เกิดจากการช่วยเหลือผู้อื่น อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่สะท้อนเห็นนะว่าคนเราเนี่ยบางครั้งเนี่ย แม้ว่าจะมีอะไรมากมายก็จริงนะแต่ว่า ข้างในรู้สึกกลวง เพราะรู้สึกว่าชีวิตไม่มีคุณค่า เนื่องจากไม่ได้ทำ ในสิ่งที่มีประโยชน์มีความหมายเท่าไหร่ ในการที่เราทำอะไรที่มีคุณค่ามีความหมาย ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยมันก็เป็นการช่วยเติมเต็ม ชีวิตของเรานะเป็นการเติมเต็มจิตใจถึงแม้เงินทองไม่เยอะ แต่จิตใจได้รับการเติมเต็มสิ่งนั้นคืออะไรคือความสุขใจ อันนี้มันก็ช่วยทำให้ความเหงาความเศร้าความว้าเหวความว่างเปล่านี่มันหายไปได้ แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือ การที่เราพบความสงบในจิตใจเนื่องจากการภาวนา หลายคนแม้จะ ทำอะไรเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นมากมาย แต่ว่า ก็ยังมีความทุกข์ นะความหงุดหงิด นะความไม่สมหวัง แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักการภาวนา รู้จักการทำสติการทำสมาธิการเจริญสติ มันช่วยทำให้เราพบความสงบใน ระดับที่ลึกซึ้ง นะ ในด้านหนึ่งการช่วยเหลือผู้อื่น นะ มันก็นำความสงบและความสุขมาให้กับจิตใจเราได้ชนิดที่ เงินทองแล้วก็ความสุขสบาย มาทดแทนไม่ได้ แต่ในเวลาเดียวกันการที่เราได้รู้จักภาวนา นะ โดยเพราะ การทำความรู้สึกตัวการเจริญสติเนี่ย อันนี้เป็นตัวเชื้อเชิญความสงบนะความเย็นมาสู่จิตใจของเรา ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีความฟุ้งซ่านนะ ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีความหงุดหงิดไม่ได้แปลว่าจะไม่มีความโกรธแต่ว่า เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันไม่สามารถจะครอบงำวงการจิตใจเราได้ ถ้าเรามีสติรู้ทันนะ เพียงแค่เห็นมันนะ เห็นมันต่อหน้าต่อตาอย่างที่หลวงพ่อคำเขียนใช้คำว่าจ๊ะเอ๋เนี่ย มันก็ ยอมนะ ถอยกลับไปได้ การภาวนามันไม่ได้แปลว่าเราจะ มันไม่ได้เป็นหลักประกันว่าเราจะมีความสงบ นะ บางครั้งก็มีความไม่สงบมีความฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเราไม่รู้สึกผลักไสมันนะ มันก็ ไม่เกิด นะมันก็ไม่มี อำนาจที่จะมาครอบงำจิตใจเราได้ อย่างที่เล่าเมื่อวานเนี่ยถึงแม้ว่าคนเราเนี่ย จะยังอยู่ท่ามกลางแดดแล้วก็มีเงา แล้วก็มีรอยเท้าทุกฝีก้าว แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่รำคาญเงาไม่รังเกียจฝีเท้าหรือรอยเท้า มันก็ไม่ถึงกับทุกข์เท่าไหร่ เรื่องที่เราเมื่อวานเนี่ยชายหนีเงาเนี่ยเขาทุกข์เพราะว่าเขาทนเงาของตัวเองไม่ได้แล้วก็รำคาญ รอยเท้าของตัวเอง มันก็เลยผลักดันเขาต้องวิ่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 ง วิ่งจนหมดแรง คนเราบางครั้งเนี่ยแต่ที่เป็นปุถุชนมันก็ยังมีเงานะ ที่คอยตามตัวมีรอยเท้า ทุกฝีก้าวที่เดิน เพราะว่าเรายัง ไม่รู้จัก แอบ อยู่ภายใต้ร่มเงา หรือว่าอยู่นิ่งๆจนกระทั่งไม่มีเงาไม่มีรอยเท้า แต่แม้กระนั้นเนี่ยถ้าเราไม่รำคาญเงาไม่รำคาญรอยเท้าของตัว มันก็ยังอยู่ได้อย่างเป็นปกติสุขนะหมายความว่า เวลาภาวนาเนี่ย แม้มันมีความไม่สงบนะเราก็รู้ว่าไม่สงบ สงบก็รู้ว่าสงบไม่สงบก็รู้ไม่สงบแต่ก็ไม่ผลักไส มีความฟุ้งซ่านก็แค่รู้เฉยๆ นะไม่ได้กดข่ม ถ้าเรารู้จัก วางใจให้เป็นกลาง โดยอาศัยอำนาจของสติ แล้วก็มีความรู้สึกตัวเนี่ย มันก็เป็นความสงบที่เกิดขึ้นได้ และจนถึงกระทั่งว่าแม้เรามีความเหงานะ มีความเหงา แต่เราไม่รังเกียจไม่ผลักไสมัน เราก็สามารถอยู่กับความเหงาได้ เรียกว่ารู้จักเป็นมิตรกับความเหงา นะ ไม่ใช่แปลว่าภาวนาแล้วจะไม่มีความเหงานะ หรือว่าความรู้สึกเคว้งคว้างแต่ว่า ถ้าเรารู้ทัน หรือเป็นมิตรกับมัน นะ มันก็ไม่เกิดความทุกข์เท่าไหร่ ความเครียดก็เหมือนกันนะความเครียดเนี่ยถ้าหากว่า มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราเป็นมิตรกับมันไม่ผลักไสมัน ก็สามารถจะ อยู่ได้อย่างปกติสุข จริงๆแล้วเนี่ยการภาวนาเนี่ยมันช่วยเลยนะ แม้เราอยู่คนเดียวเนี่ย ก็เหมือนกับอยู่กับหลายคน พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ อยู่คนเดียวก็เหมือนกับอยู่กับหลายคน อยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็เหมือนกับอยู่กับหลายคนหมายความว่ามันรู้สึกอบอุ่นใจ นะ อยู่กับหลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียวก็คือรู้สึกสงบ คนจะมากมายแต่ว่าข้างในใจเราสงบ เมื่ออยู่คนเดียว เราก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนกับว่าอยู่กัน หลายคน อันนี้เพราะว่าเรามี นะมีสติมีสมาธิ มีความรู้สึกตัวเป็นเพื่อน หรือผู้อย่างนั้นคือว่ามันทำให้เราเป็นมิตรกับตัวเอง นะทำให้เราเป็นมิตรกับตัวเองแล้วจนกระทั่งเป็นมิตรแม้กระทั่งกับความเหงาด้วย อันนี้คือสิ่งที่เราฝึกได้สิ่งที่เราทำได้นะ แล้วก็น่าทำด้วย คำนี้พูดกันเท่านี้นะ